จี พี เอส ความเร็วมันจะได้มากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าอยู่ที่น้ำหนักคนด้วยนะครับผมมันจะยืดหยุ่นประมาณนี้แต่ว่าเปิดแรงแล้วก็ขี่สนุกแล้วก็โคตรทนเลยนะครับผมขี่ได้ทุกวันเหมือนกันแต่การดูแลการใส่ใจมันต้องมากกว่ารถลูกเล็กๆพอเข้าใจ feel ป่ะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมอันนี้คือว่าของครบของเยอะเลยนะ ทุกอย่างมันโดยรวมมัน สัมพันธ์กันหมดเลยนะรถสายพานเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าบางคนคิดว่าเราเปลี่ยนของเอ้ยเราก็เปลี่ยนชามแล้วเปลี่ยนสายพานแล้วเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วแต่เราก็ต้องดูด้วยด้วยว่าพลังกำลังของเครื่องยนต์เราอ่ะมัน make sense กับกับชุดข้างหรือเปล่าและมันเหมาะสมกับน้ำหนักหรือการใช้งานระยะทางแบบไหนเราก็ต้องเลือกด้วยนะครับผมชามเม็ดก็เป็นชามเม็ดปรับองศาพี่เขียนเบอร์ไว้ให้แล้วว่าอ่าเม็ดต้องเรียงตรงไหนนะครับเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นชามแท้ปรับองศานะครับ สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด มีโอฟีโน่ หนึ่งร้อยสิบห้า คาบูอันนี้จะเป็นห้าสิบสี่วาล์วเดิมนะอ่าหมกได้ถึงชักสองและชักสามแบบสบายๆเดี๋ยวมาดู guideline แนวทางไล่ยังไงนะครับผม จี พี เอส หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองบวกลบประมาณนี้สำหรับสไตล์รถวัยรุ่นทรงอินโดรถทรงล้อแม็กหรือรถวัยรุ่นหมูกัดกันเนี่ยนะครับผมที่ไม่ใช่ล้อสิบเจ็ดนะแต่ถ้าเป็นล้อสิบเจ็ดเมื่อไหร่นะครับ จี พี เอส ก็จะได้มากกว่านี้นะครับผมรถสไตล์ลงล้อปาดเบาะลงขอบพวกเนี้ยมันก็ จี พี เอส ความเร็วมันจะได้มากกว่านี้นะครับผมแต่ว่าอยู่ที่น้ำหนักคนด้วยนะครับผมมันจะยืดหยุ่นประมาณนี้แต่ว่าเปิดแรงแล้วก็ขี่สนุกแล้วก็โคตรทนเลยนะครับผมชุดนี้จริงๆอ่ะอ่าไปที่จังหวัดแพร่นี่ นะครับ ของครบของเยอะเลยนะพี่ก็บอกน้องว่าน้องอ่าของเยอะขนาดนี้น้องทำห้าสิบหกหรือห้าสิบเจ็ดของที่ร้านพี่ราคาก็ไม่ได้ไม่ได้หนีกันเลยนะแต่น้องเขาก็ยืนยันที่จะทำ อ่าห้าสี่วาล์วเดิมนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วทำห้าสี่ห้าหกหรือห้าเจ็ดอ่ะมันก็ต้องเริ่มของใหม่หมดมีฟงมีฝาเหมือนกันหมดพี่ก็คิดหยุ่นๆให้เท่ากันแต่น้องเลือกที่จะทำแบบนี้ก็อ่าตามสไตล์ตามตามอ่าการความต้องการของวัยรุ่นแล้วกันนะครับผมไม่ใช่ว่าทำห้าหกหรือห้าเจ็ดจะไม่ทนนะทนเหมือนกันแต่การดูแลมันจะต้องมากกว่าขี่ได้ทุกวันเหมือนกันแต่การดูแลการใส่ใจมันต้องมากกว่ารถลูกเล็กๆพอเข้าใจ feel ป่ะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับผมอันนี้คือว่าของครบของเยอะเลยนะ อ่ะก่อนอื่นก็เสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักแหวนสูบครบเลยนะครับถ้าชักเดิมก็ใส่ประเก็นกระดาษหนึ่งแผ่นแต่ถ้าหมกชักสองชักสามเราก็ต้องดูว่าอ่าที่เราหมกชักสองชักสามมันต้องปาดหัวลูกหรือเปล่ามีแค่นี้เลยมีโออ่ะแล้วข้อควรระวังถ้าเป็นชักเดิมเริ่มแต่ชักเดิมเลยนะครับผมข้อควรระวังของมันก็คือตีนลูกอ่ะระวังว่ามันจะไปชนข้อเหวี่ยงดูให้ดีอันนี้อ่าเว้ากระโปรงตีนลูกให้เรียบร้อยหลบให้เรียบร้อยก็คือใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรแล้วนะหลบวงหลบวาล์วให้เรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ อ่ารถมีคำถามว่ามีโอเนี่ย แข็งใช้ได้สูงสุดลูกเท่าไหร่ถ้าเอาดีเอาสวยเลยเอาชัวร์เลยห้าสิบเก้าดีสุดห้าสิบเก้าชักสาม สไตล์ยอดฮิตเลยเพราะว่า ยุคตอนที่ว่าสมัยมีโอห้าเก้าชักสามหรือว่าหกหกชักห้าหรือว่ารถอ่าชักยาวเนี่ยพี่ทำกันไปเยอะทำไม่ใช่ว่าทำเฉยๆนะทำแข่งแล้วก็ได้รางวัลรางวัลอะไรประมาณเนี้ยพี่ก็ แนะนำว่าทำห้าสิบเก้าชักสามเนี่ยสูงสุดและดีสุด ถามว่าทำหกสิบมันใส่ได้ไหมได้แต่ปลอกมันบางไม่ไม่แนะนำนะครับผมตามนี้นะนะครับผมแล้วก็แคม อันเนี้ยแคม อ่าก็ต้องเลือกให้ตรงตามสเปคของเครื่องยนต์เรารถใช้งานประเภทไหนน้ำหนักอ่าคนขี่เท่าไหร่ชอบประเภทไหนชอบต้นกลางท้ายนะครับผมมันก็จะสัมพันธ์กับชุดระบบ ชุดข้างอีกทีหนึ่งเพราะรถรถมีโอเนี่ยรถสายพานเนี่ยหรือมีโอฟีโนโนโวก็แล้วแต่มันจะโดยรวมก็คือระบบชุดเครื่องและชุดข้างเนี่ยมันต้องไปด้วยกันไม่นั้นถ้าชุดเครื่องโอเคแล้ว work แล้วแต่ชุดสายพานชุดข้างมันวิ่งกันมันไม่รับกันเนี่ย รถอ่ะวิ่งได้ยากนะครับผมรถเหนื่อยนะครับผมแล้วรถโอกาสจะพังมีเพราะว่ามันมีแต่แฮดมีแต่เสี่ยงแต่รถไม่ไปมันลื่นอยู่อ่ะหรือว่ารถไม่ข้ามรอบอ่ะบางทีมันก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชุดข้างเนี่ยมันไม่รับกันส่วนท้ายเล็กเกินไปนะครับผมเม็ดหนักเกินไปหรือว่าสายพานขึ้นไม่สุดหรือขึ้นสุดแต่ว่าไปไปกินแข็งทุกอย่างมันโดยรวมมัน สัมพันธ์กันหมดเลยนะรถสายพานเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับไม่ใช่ว่าบางคนคิดว่าเราเปลี่ยนของเอ้ยเราก็เปลี่ยนชามแล้วเปลี่ยนสายพานแล้วเปลี่ยนเฟืองท้ายแล้วแต่เราก็ต้องดูด้วยด้วยว่าพลังกำลังของเครื่องยนต์เราอ่ะมัน make sense กับกับชุดข้างหรือเปล่าและมันเหมาะสมกับน้ำหนักหรือการใช้งานระยะทางแบบไหนเราก็ต้องเลือกด้วยนะครับผมเพราะว่าชุดแบบนี้ทำไปอ่ะวิ่งกันทนทนหมดแหละวิ่งกันข้ามจังหวัดหมดเพราะว่ามันรถทิปไงนะครับผมนะโอเคต่อไปก็คือสปริงวาล์วคู่นอกคู่เดียวจบเลยไม่ต้องไปใส่ซ้อนตัวในนะครับอ่าเอาแหวนลงบาวาล์วไอดีเสียใส่แล้วก็อ่าเปลี่ยนซีกันวาล์วใหม่เดี๋ยวซีกันวาล์วเดี๋ยวผมแถมให้นะครับเดี๋ยวพี่แถมไปให้แล้วก็พอร์ตเพิร์ดเนี้ยเซตให้เรียบร้อยฝาวาล์วเดิมนะอันนี้เซตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งไอดีไอเสียนะครับกับหัวลูกคือเป๊ะเลย นะครับแล้วก็คอรีดก็แต่งให้เรียบร้อยคอรีดโมเอมีโอโม มีโอนะครับแท้แล้วก็เบิกมาแต่งให้นะครับผมแล้วก็เป็นกันความร้อนเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ได้เลยนะทากาวทั้งสองฝั่งนะทาบางๆพอแล้วก็ประกอบไปได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คืออ่าคาบู พี่ใช้เป็นคาบูเด็ดอยู่แล้วแหละนะครับผม คาบูเด็ดจบสุดสำหรับห้าสี่อ่ะขี่สนุกด้วยนะครับผมแล้วก็น้ำน้ำน้ำมันเนี่ยนะครับผมใช้หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเราเรายึดไว้ก่อนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแล้วก็ค่อยลดเบอร์น้ำมันลงมาถามว่าทำไมถึงไม่เจาะจงให้มันเป๊ะเลยที่วัดนมหนูมันขนาดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันมันไม่ใช่ค่ามาตรฐานอยู่แล้วนมที่วัดนมหนูนะครับแนะนำว่าให้ไล่ตามพี่ก่อนยึดหนึ่งร้อยยี่สิบไว้ก่อนอากาศสี่สิบ สี่สิบสองไว้ก่อนหมุนอากาศหนึ่งรอบหรือรอบครึ่งเท่านี้ก่อนแล้วก็ค่อยลดเบอร์น้ำมันลงมาเราต้องเข้าใจว่าเราที่วัดมันก็ต่างกันอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือท่อ พาแบบไหนอีกนะครับผมท่อเนี่ยมีมีผลต่ออ่าอากาศที่เข้าออกของของเครื่องยนต์เลยนะหรือว่าการคายตัวของอ่าไอเสียเนี่ยมันก็ส่งผลให้รถเราอะ อมอมอยู่ก็คือว่ากลายเป็นน้ำมันหนา พอใส่ท่อโล่งท่อผ่าแบบผ่าเปิดก็กลายเป็นว่ารถน้ำมันบางอันนั้นคือหลักการเลยง่ายๆเลยนะครับแนะนำให้ยึดตามนี้ไว้ก่อนแล้วค่อยลดเบอร์ลงมาง่ายๆนะครับชามเม็ดก็เป็นชามเม็ดปรับองศาพี่เขียนเบอร์ไว้ให้แล้วว่าอ่าเม็ดต้องเรียงตรงไหนนะครับเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นชามแท้ปรับองศานะครับนะครับอ่าอันนี้พี่เป่าเผาไปแล้วครึ่งหนึ่งแหละ รอบหนึ่งแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าน้องเอาไปน้องจะเผาเป่าแก๊สเพื่อล้างคราบน้ำมันอีกทีหนึ่งก็ได้เอาชัวร์นะนะครับ แล้วก็ประเก็นหนึ่งชุดถ้าเป็นชักเดิมก็ใส่ประเก็นกระดาษแล้วก็ประเก็นฝาทองแดงนี่ก็ทากาวเอานะครับแต่ถ้ารถมีชักก็อย่างที่พี่บอกว่าต้องวัดตามอ่า เราใส่เป็นสลักหรือเราใส่เป็นอ่าเป็นอ่ายืดชักถาวรเราก็ต้องดูด้วยว่าหัวลูกมันขึ้นแบบไหนนะครับง่ายๆนะครับส่วนระยะวาล์ว ไอ ดี เอเสีย ศูนย์จุดศูนย์แปด ทั้ง ไอ ดี เอเสีย หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ทั้ง ไอ ดี เอเสีย แล้วก็ที่สำคัญน่ะกระเดื่องวาล์วต้องเป็นกระเดื่องวาล์วใหม่เบิกแท้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคืออีกแบบนึงก็คือ กระเดื่องวาล์วที่เขาขายทั่วไปที่เป็น roller นะครับผมตามเน็ตทั่วไปลองหาดูอันนั้นก็จะดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าของแท้ไม่ดีนะของแท้มันก็ดีแต่ว่ามันก็ระยะการใช้งานมันก็มีข้อจำกัดคือว่ามันจะชอบไปกินแคมเนี่ย ไปกินตรงเนื้อแคมเนี่ยเพราะว่าถ้าสมมติเราเอาของเก่าไปใส่อ่ะมันกินแน่นอนกินแคมพังแน่นอนน้องประกอบน้องสตาร์ทเครื่องไม่กี่นาทีน้องเบิ้ลน้องไปขี่วนมารอบหนึ่งแคมก็กินพังแล้วน้องพอน้องขี่กลับมาเสร็จน้องว่าเอ้ยทำไมวะทำไมระยะวาล์วมันดังแล้ววะเพิ่งประกอบเองลูกก็ไม่ติดลืมดูชุดฝาอ๋อแคมมันกระเดื่องวาล์วมันกินไปแล้วนะครับอันนี้ก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ซื้อเป็น roller หรือเบิกของแท้มาก็ได้แล้วก็อ่าเอาแก๊สเนี่ยลนตรงลน เผาไฟอ่ะทั้งไอดีเอเสียแล้วก็จุ่มน้ำมันแช่ไว้ก็ได้อันนี้คือเทคนิคเลยนะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองท้ายแต่งนะไม่ใช่ของเดิมนะครับผมสิบสี่ สี่สองนะครับอันนี้บอกหมดเลย บอกหมดไปก็เท่านี้แหละถ้าแต่ถ้าช่วยกันอุดหนุนก็เอออุดหนุนของพี่นะมันอยู่ที่ว่า เสื้อฝาพวกนี้ด้วยแหละนะครับอยู่ที่พละกำลังของเครื่องยนต์ด้วยไม่ใช่ว่าเฟืองท้ายเหมือนกันแล้วจะวิ่งเหมือนกันนะนะครับต่อมาก็เรื่องท่อ เรื่องท่อเนี่ยก็ยึดไว้ได้เลยนะครับคอท่อยี่สิบแปดมิลเดินยาวเลยนะครับผมไม่ใหญ่เกินไปแน่นอนนะครับสำหรับรถมีโออ่ะมันจะต้องท่อมันก็ต้องคอต้องใหญ่อยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับไซส์ยี่สิบแปดเลยนะครับไซส์ท่อก็สามสิบ สามสิบเอ็ดประมาณนี้ออกจุกสามสิบเอ็ดถึงสามสิบสองประมาณนี้ขี่สนุกนะครับผมขี่สนุกแบบ สไตล์รถกรุงเทพเลยแล้วก็หม้อกรองเนี่ยหมกไปได้เลยนะครับหม้อกรองหมกไป ได้เลยแล้วก็ผ้ากรองอยู่ที่ว่าเราจะใส่ผ้ากรองแต่งหรือว่า ไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่การใช้งานด้วยนะนะครับแล้วก็อะไรหนุ่มๆตามที่พี่บอกเนี่ยมันไม่มันไม่ยากเลยมันไม่มีอะไรยากเลยนะจริงๆแล้วของอ่ะพี่บอกงี้ว่า ของอ่ะถ้ามันมี guideline แนวทางให้หมดแล้วอ่ะ คนที่เอาไปประกอบมันก็ง่ายนะครับผมแล้วมีคำถามว่าอ่า ตัวกดโซ่เนี่ย ผมใส่ใช้ของเดิมดีไหมถามว่าใช้ของเดิมมันก็ดีสำหรับคนที่ประกอบรถแต่ว่ามันต้องเป็นของใหม่นะ ไอไอตัวกดโซ่ของมีโอเนี่ยมันชอบมีปัญหาแนะนำว่าถ้าเป็นรถที่อ่า service บ่อยๆก็ใส่เป็นตัวกดโซ่แต่งก็ได้ที่มีขายหรือว่าจะเอาของเดิมเจาะยึดน็อตแล้วก็อ่าดันลงไปก็ได้แล้วแต่แต่ว่ามันต้องตรวจเช็คบ่อยๆแบบนั้นนะครับผมแบบนั้นต้องตรวจเช็คบ่อยๆมันก็เรื่องปกติของรถ modify แล้วแต่ถ้าอ่าเบิกใหม่มาใส่ของเดิมก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเพื่อความสวยงามส่วนมากจะ อ่าแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ความชอบอีกแหละอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับถือว่าโดยรวมถือว่าครบนะครับส่วนกล่อง แน่นอนก็ต้องเป็นกล่องแต่งอยู่แล้วนะครับผมจะเอากล่องอ่าของ อ่าโนโวมาใส่ก็ได้ นะครับผมหรือจะเอากล่องรถที่เป็นรถแต่งเลยก็ได้นะครับเป็นกล่องแต่งเลยก็ได้แล้วแต่แล้วแต่ชอบอันนี้เรื่องกล่องก็แล้วแต่เลยนะครับผมแต่ว่า guideline ของเครื่องยนต์พี่บอกได้ประมาณนี้แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างอย่าลืมเลยอย่ามองข้ามเลยก็คือ สายพานแนะนำว่าชุดข้างเนี่ยถ้าเปลี่ยนชามเป็นเม็ดทำชุดข้างแล้วสายพานควรจะเป็นของใหม่ จะใช้ของแท้หรือจะใช้ของแต่งอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นของใหม่เพราะว่าให้มันรับกับหน้าของชามและเดี๋ยวมีคำถามว่าชามปรับองศาไปแล้วมันก็ไม่รับกับสายพาน ของของอที่มีอยู่อยู่แล้วจะเป็นสายพานใหม่มันก็ไม่รับไม่รับหน้ากันอยู่แล้วถูกต้องแต่อย่าลืมว่าสายพานใหม่อ่ะมันมีความหนาความกว้างอ่ะมันมากกว่าแน่นอนโอกาสที่ว่ามันจะรับได้ได้รับมุมของชามเม็ดที่เราทำอ่ะมันก็จะ ดีกว่านะครับผมโอกาสที่ว่าสายพานจะแฮดเนี่ยหรือว่าไม่กินไม่ไม่ข้ามรอบเนี่ยหรือว่าเลยเนี่ยเลยเลยอ่า ใส่ชามขึ้นไปเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับอันนี้คือ guideline แนวทางของรถมีโอเลยรถมีโออ่ะจริงๆแล้วถ้าเข้าใจอ่ะทำรถสายพานได้ทุกรุ่นแหละนะครับผมแต่ว่าเราต้องจับใจความให้ถูกและมันอยู่ที่ของด้วย ของมันดูว่าเหมือนเหมือนกันจริงแต่ว่ามันวิ่งไม่ได้เหมือนกันแล้วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะส่งให้เลยวันนี้นะครับผมก็อ่าใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานเพจช่างตู่วัดหาน WNracing นะผมทักทางในทางใดทางหนึ่งพอนะแล้วก็ TikTok ช่างตู่วัดหานแล้วก็ช่อง YouTube ช่างตู่วัดหาน WNracing นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อวัยรุ่นถือว่าสาระความรู้ก็ถือว่าโดยรวมถือว่าครบนะก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ก็ต้องรีบแพ็คของเยอะเลยนะครับเดี๋ยวต้องส่งให้วัยรุ่นโจ๊ะๆสักทีวันนี้นะครับผมไปแล้ววัยรุ่นรักทุกคนบ๊ายบาย